ก็นี่ดิเอ้า
เออ ได้น้อยๆนึงว่าหั่น
อืออันนี้มันปลาตะเพียนบ่บ่เอาปลาตะเพียนบ่อยาก อยากได้แต่ปลาซิว
งามคักบ่อยากได้ทอดบ่
อืม
ตั้งแต่ตัวใหญ่กูก็บ่อยากอยู่ว่าติ
แต่ตัวใหญ่คั่วไว้สามตัวไว้
เอาไปอีกแล้วลูกสาว
เอาตัวซ้ำนี้ได้ไปเฮ็ดสมได้บ่วะ
ได้
ซุมน้อยๆนี่ซุม
แต่ว่ามันเป็นตาได้หลายอยู่เดะ
เป็นเอื้อยปลาซิวนี่แหม
เอามานั่งคั่วอยู่นี่แหละแหล้วคั่วบ่ซั้น
ส่วนมันนั่งคั่ว
อื้อ
ถ้าเขาคั่วเขาก็แช่น้ำเกลือรึน้ำข้าวเด้พุ่นมันจั่งสิโตแข็ง นี่แหมอุ๊ย นี่แหม อันนี้ไม่ใช่ปลาอันนั้นนะเนี่ย
ปลาขาว
บ่แม่นปลาปลาคาหน้าเต็มบ่
มันปลาขาวนาหรือปลาตะ อั่น ตะเพียนน่ะ
จักมันปลาหันนี่นี่มันบ่แม่นปลาตะเพียนเดะ
จักสิเฮ็ดเบิดนั่นเลยติส้ม
อืม
มันเป็นปลาหางแดง
บ่
อืม
อุ๊ย
คั่วเกล็ดขึ้นไปแช่น้ำเข้าเที่ยเดียว จะสิไปท่าคั่วเที่ยเดียวมันก็อันนี้ซั้นตั่วเนาะ
เนี่ยมันเน่าบ่
อื้อ คั่วใส่คั่วใส่น่ะ
นี่แม่จั่งสิเอาอยู่บ่
แค่เอาน้ำเกลือมาแช่นั่นมันก็บ่เน่าแล้ว
ฮะ
โยนใส่หัวคน
เตี้ย
เอาว่าสิไปเอาช้อนมาเฮ็ด
เอาคั่วเลยบ่
อืม เอากำเกลือมาใส่นำ เอา
จักอันแม่นอันใดตะเพียนจักว้าไข่